สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ channel วันนี้เราจะพามาดูใกล้ๆกับปืนพกที่หลายคนตั้งตารออย่าง Walther PPQ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ปืนพกรุ่นนี้สืบสานชื่อเสียงแห่งความเป็นเลิศของ Walther พร้อมทั้งเพิ่มการปรับปรุงใหม่ๆ ที่ทำให้โดดเด่นในตลาดปืนที่มีการแข่งขันสูง PPQ เป็นที่รู้จักมาอย่างยาวนานว่าเป็นหนึ่งในปืนพกที่สบายมือเชื่อถือได้ และมีประสิทธิภาพสูงที่สุดในกลุ่มของมัน และในเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า นี้ Walther ก็มั่นใจได้ว่ามันยังคงอยู่แนวหน้าด้านนวัตกรรมการรีวิวครั้งนี้เราจะพูดถึงดีไซน์ภายนอกการทำงานในสนามยิงจุดเด่น ผลพิเศษราคาและบทสรุปว่าปืนรุ่นใหม่นี้ควรค่าแก่การมีไว้ในคอลเลกชันหรือพกติดตัวหรือไม่ เมื่อคุณได้เห็น Walther PPQ สองพันยี่สิบห้า เป็นครั้งแรกภายนอกจะแสดงให้เห็นถึงความทันสมัยผสมผสานกับการออกแบบที่มีจุดประสงค์ชัดเจน Walther เป็นที่รู้จักเรื่องการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์และรุ่นนี้ก็ยังคงตอบโจทย์ด้วยโครงปืนที่เหมือนออกแบบมาให้เข้ากับมืออย่างสมบูรณ์แบบด้ามจับที่มีลายพื้นผิวได้รับการอัปเดตในปี สองพันยี่สิบห้า ให้การยึดเกาะที่มั่นใจขึ้นโดยไม่ทำให้รู้สึกแข็งเกินไปทำให้ผู้ยิงสามารถควบคุมได้อย่างมั่นใจแต่ยังคงสบายแม้ใช้งานนานๆโครงโพลิเมอร์ให้ทั้งความเบาและทนทานขณะที่สไลด์มีร่องซ้อด้านหน้าและด้านหลังเผื่อ นาให้จัดการปืนได้ง่ายแม้ในสถานการณ์กดดันคุณภาพการประกอบโดยรวมให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่การตัดสไลด์อย่างแม่นยำไปจนถึงเส้นสายโครงที่โค้งมนดูดีโดยรวมแล้ว PPQ สองพันยี่สิบห้า เป็นปืนที่ให้ความมั่นใจก่อนที่คุณจะเหนี่ยวไกเสียอีก ในสนามยิงประสิทธิภาพคือสิ่งที่ PPQ ทำได้ยอดเยี่ยมมาตลอดและเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่ทำให้ผิดหวังจุดเด่นที่สุดคือไกปืนที่ถือเป็นเอกลักษณ์ของ Walther มานานไกมีความคมชัดเจนและ reset สั้นมากเมื่อเทียบกับปืน Striker Fire รุ่นอื่นๆซึ่งช่วยให้ยิงตามได้เร็วและแม่นยำยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเมื่อซ้อมยิงเร็วหรือเป้าหมายหลายเป้าการควบคุมแรงถีบยอดเยี่ยมด้วยการออกแบบด้ามจับและการกระจายน้ำหนักที่สมดุลทำให้แม้แต่มือใหม่ ก็ยังควบคุมได้ง่ายความแม่นยำในระยะต่างๆทำได้ดีมากกลุ่มกระสุนแน่นสม่ำเสมอไม่แพ้ปืนที่แพงกว่ามาก ความเชื่อถือได้ก็เป็นอีกจุดแข็งไม่ว่าจะใช้กระสุนคุณภาพสูงหรือกระสุนราคาประหยัด PPQ ก็ทำงานได้ลื่นไหลไร้ปัญหาจึงเป็นปืนที่คุณไว้ใจได้ทั้งในการป้องกันตัวและการใช้งานระดับมืออาชีพ สิ่งที่ทำให้ Walther PPQ สองพันยี่สิบห้า แตกต่างจากคู่แข่งคือจุดขายพิเศษ โดยเฉพาะระบบไกที่หลายคนยกให้เป็นมาตรฐานทองคำของปืน Striker Fire นอกจากนั้นการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ยังทำให้ปืนรู้สึกเหมือนถูกออกแบบมาให้เข้ากับมือผู้ยิงโดยเฉพาะซึ่งสร้างความแตกต่างอย่างมากในช่วงการฝึกยิงนานๆหรือในสถานการณ์ที่มีแรงกดดันสูงด้ามจับยังสามารถเปลี่ยนแผ่นหลังได้หลายแบบเพื่อปรับให้เข้ากับมือขนาดต่างๆอีกทั้งปืนรุ่นนี้ยังมีปุ่มควบคุมสองด้านทั้งตัวเลื่อนและปุ่มปลดแมกกาซีนทำให้ใช้งานได้สะดวกทั้งคนถนัดขวาและถนัดซ้ายโดยไม่ ต้องดัดแปลงเพิ่มเติมบวกกับรายละเอียดงานประกอบที่ใส่ใจ ทำให้ PPQ เป็นปืนที่ทั้งดูดีและทำงานได้ยอดเยี่ยม ในเรื่องราคา Walther PPQ สองพันยี่สิบห้า จัดอยู่ในระดับพรีเมียมแต่ยังเข้าถึงได้ง่ายกว่าเมื่อเทียบกับคุณภาพที่ให้มาแม้ราคาจะสูงกว่าปืน Striker Fire ระดับเริ่มต้นแต่ความคุ้มค่าที่ได้จากการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ประสิทธิภาพ และความเชื่อถือได้ถือว่ามีเหตุผลราคาทั่วไป จะอยู่ราวๆ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นและพื้นที่จำหน่ายซึ่งจัดอยู่ในระดับเดียวกับคู่แข่งอย่าง Glock ซิก อาร์ และ เอช เค เมื่อพิจารณาถึงสิ่งที่คุณ